โรงเรียนวัดพลับพลาร่วมกับทีมวิทยากรจิตอาสามูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้มีการสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับลูกเสือเนตรนารีค่ะ ที่โรงเรียนวัดพลับพลาตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมและเดินทางไกลของลูกเสือเนตรนารีสามัญและสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 200 คน ซึ่งหนึ่งในวิชาที่ลูกเสือเนตรนารีต้องเรียนรู้ก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การ CPR และการใช้เครื่อง AED เพื่อช่วยชีวิต โดยมีทีมวิทยากรจิตอาสามูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์ภาคตะวันออก ทีมกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลตะกาดเง้ามาเป็นวิทยากร โดยมีการเรียนการสอนเป็นฐานฐานละ 20 นาทีจำนวน 4 ฐานนะคะ ก็คือฐานช่วยชีวิตผู้หมดสติไม่หายใจด้วยการปั๊มหัวใจ ด้วยหุ่นฝึกกดหน้าอกฟื้นคืนชีพ ด้วยเทคโนโลยีในการประเมินผล ด้วยระบบโปรแกรม QCPR มาตรฐาน สภาแพทย์โรคหัวใจ TRC ที่ได้รับสนับสนุนมาจากศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ฐานการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือเครื่อง AED ฐานการช่วยเหลือกรณีอาหารติดคอ ฐานการลัดดาม ฐานการห้ามเลือด ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องออกมาฝึกปฏิบัติทุกคนเพื่อความรู้ติดตัว แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะ